สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฟก.ออนไลน์รายการนี้เป็นสื่อสัมพันธ์ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบกิจกรรมและความเคลื่อนไหวของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูค่ะช่วงข่าวสารประชาสัมพันธ์ในวันนี้ทางรายการขอพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งที่นั่นมีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่2กิจกรรมค่ะกิจกรรมแรกเป็นการสัมมนาผู้นำสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นการแสดงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง2หน่วยงานกับสมาชิกกองทุนฟื้นฟูค่ะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นการสัมมนาติดตามงานก่อนปิดงบปี 2557 ของสำนักงานสาขาในเขตภูมิภาคที่ 2 ภาคกลางทั้งทางด้านการจัดการหนี้ของเกษตรกรและการฟื้นฟูอาชีพ ทั้งนี้คุณวัชรพันธ์จันทรขจรเลขาธิการเป็นประธานกล่าวเปิดงานของทั้งสองกิจกรรมหากพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2557 ที่ผ่านมาสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีจัดประชุมสัมมนาผู้นำสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรีณโรงแรมวาสิทธิซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายวัชรพันธ์จันทรขจรเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
ผมมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมาก เพราะว่า องค์กรสององค์กรที่ถือว่าเป็น ร่างกายส่วนหนึ่งของเกษตรกรเนี่ย ก็คือองค์กร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.ที่เราคุ้นเคย และอีกองค์กรหนึ่งซึ่งเกิดมาทีหลังธนาคารนี้หลายปีมากก็คือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร องค์กรที่เป็น อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายของเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสมานั่งคุยกัน มานั่งทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มาเรียนรู้ปัญหาข้อกฎหมายร่วมกัน หรือข้อจำกัดในการทำงานร่วมกัน ผมเข้ามารับหน้าที่เลขาธิการได้ไม่นานนัก แต่ว่าได้ยินชื่อเสียงของกองทุน แล้วก็ปัญหาของเกษตรกรมาตลอดชีวิตของผมนะครับ ผมเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเรื่องแบบนี้มาโดยเฉพาะช่วง 10 ปีก่อน ผมเคยเป็นผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ก็ได้ทราบว่าท่านพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั่วประเทศลักษณะเดียวกันเนี้ย มีปัญหาอย่างไรบ้าง เรื่องการล่มสลายในพื้นที่ทำกิน เรื่องหนี้สินอะไรต่างๆ แต่ว่าในการเรียกร้องหรือการหาทางออกร่วมกันก็มีหลายๆแบบหลายๆทางนะครับ การเข้ามาเป็นเลขาธิการกองทุนของผมก็คือการเจรจาการหาทางออกด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน เมื่อเดือนที่แล้วผมคุยกับสมาคมธนาคารซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของพวกเรา สมาคมธนาคารก็จะประกอบด้วย ธนาคารพาณิชย์ อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพนะครับ ธนาคารกรุงไทยพวกนี้นะครับ แล้วก็หลายๆธนาคาร ที่เป็นเจ้าหนี้ของเกษตรกรกลุ่มหนึ่ง นะครับ แต่เจ้าหนี้ใหญ่ที่สุดก็คือนั่งอยู่ในนี้นะครับ คือธกส.ธกส.นี่เราก็ได้คุยกัน ครั้งก่อนก็เมื่อประมาณปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ในการคุยครั้งที่2เนี่ยผมคงได้มีโอกาสได้คุยกับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณรัตน์นะครับ แล้วก็ ที่ได้คุยมาแล้วก็จะเป็นระดับฝ่ายสินเชื่อก็ดีฝ่ายกิจกรรมอะไรต่างๆก็ดี ซึ่งครอบคลุมนโยบายทั้งหมดของประเทศอยู่นะครับ การพูดคุยหลายประเด็นมาก แต่ประเด็นที่ เราพูดกันก็คือว่าจะจัดการในเรื่องของหนี้สินหรือว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาร่วมกันได้อย่างไรเป็นหลักนะครับ แล้วก็เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างได้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ย เราก็คงได้มีการเขาเรียกเซ็นความเข้าใจร่วมมือกัน อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ไปนั่งร่างเขาเรียกว่าความเข้าใจเขาเรียก MOU นะภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อ ให้การทำงานระหว่างอัยการสูงสุดกับกองทุนทั่วประเทศนี้เกิดขึ้น อัยการสูงสุดมีหน่วยงานทั่วประเทศประมาณ 105 หน่วยนะครับ กองทุนมี 77 สำนักงานสาขา ทั้งสองส่วนนี้จะช่วยกันในเรื่องแก้ไขปัญหาอรรถคดีต่างๆ ที่พี่น้องเกษตรกรไปเจอ ซึ่งถ้าจ้างทนายหรือว่าไม่มีทนายก็อาจจะแพ้ จะล้มละลาย จะโดนอะไรมากไปกว่านั้น หรือแม้กระทั่งโดนเอาเปรียบในเรื่องสัญญาต่างๆ ต่อไปนี้นะครับ ภายในเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ย จะมีการเซ็นอาจจะเซ็นลงนามร่วมกันที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีรองนายกหรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับกองทุนเนี่ยมาเป็นสักขีพยาน สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามจะทำด้วยการร่วมมือและการเจรจานะครับ แต่ว่าก็ทราบว่า ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมภายในของเราเองเนี่ย ว่าให้องค์กรเราต้องเข้มแข็งเนี่ย สิ่งจะไปเซ็น MOU กับใครไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ย มันจะกลายเป็นแค่เศษกระดาษ ถามว่ากองทุนประกอบไปด้วยอะไร ที่สำคัญที่สุดคือสมาชิก ที่สำคัญที่สุดคือตัวแทนที่มานั่งเป็นอนุกรรมการนะครับ ตอนนี้เราไม่มีคณะกรรมการ ไม่มีคณะกรรมการบริหาร ไม่มีคณะกรรมการจัดการหนี้ แต่เรายังมีอนุกรรมการอยู่นะครับ เจ้าของกองทุนแท้จริงนอกจากสมาชิกแล้วก็คือคนที่จะแสดงออกถึงความต้องการของสมาชิกได้ที่สำคัญมากก็คืออนุกรรมการนะครับ อนุกรรมการเป็นส่วนหนึ่งแล้วสำนักงานสาขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง สำนักงานสาขานี่ผม ไปเกือบครบแล้วนะครับโดยรวมเข้ามา 5-6 แห่งมาคุยด้วยกันแล้วแวะไปดูโครงการในพื้นที่ของเขามารับฟังปัญหาโดยตรงของเขาผมทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม แล้วก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพูดง่ายๆคือไปได้ครบแล้วอาจจะไม่ทั่วทุกจังหวัดแต่ไปทั่วทุกภาคแล้วนั่นก็คือนอกจากอนุกรรมการสำนักงานสาขาก็ต้องรู้เข้าใจนโยบายและทำโครงการต่างๆหรือว่าจัดการงานทั้งเรื่องฟื้นฟูและหนี้ให้มันโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ
ในการสัมมนาดังกล่าว นายมนัส วงษ์จันทร์ รักษาการผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกร เป็นวิทยากรร่วมกับทีมบริหารจัดการหนี้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานสาขาจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ให้ความรู้กับสมาชิกกองทุนฟื้นฟู ในเรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาให้กองทุนฟื้นฟูชำระหนี้แทน และนำเสนอปัญหาของสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร พร้อมกับแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างสองหน่วยงาน อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกกองทุนฟื้นฟูกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอีกด้วย เมื่อวันที่ 23 และวันที่ 24 กันยายน 2557 ที่ผ่านมา สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร โดยสำนักกิจการสาขาภูมิภาคที่ 2 ภาคกลาง ได้จัดโครงการประชุมตรวจติดตามงาน ณ บ้านต้นไม้บึงฉวากรีสอร์ท จังหวัดสุพรรณบุรี โดยนายวัชรพันธ์จันทรขจร เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ วันนี้ดีใจเพราะว่าครั้งก่อนๆก็เจอพวกเราทีละกลุ่มทีละกลุ่ม วันนี้ก็ได้อยู่เจอครบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นห่วงเวลาที่ ตัวผมเองได้จบภารกิจในการตระเวนเดินทาง ทั่วประเทศนะฮะไปจบที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็อยากจะเล่าเรื่องการเดินทางให้ฟังนิดนึงว่าแต่ละพื้นที่ ผมได้เข้าใจแล้วก็เข้าใจปัญหาในเชิง การทำงานในเรื่องของหนี้ของฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องของปัญหาการบริหาร โดยเฉพาะการสื่อสารและเข้าใจกันระหว่างสำนักงานสาขากับสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขที่ไม่ตรงกันในเรื่องหนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการที่ทางสำนักงานสาขาทำเต็มที่แล้วแต่ก็มาตกค้างอยู่ ที่ส่วนกลางโดยไม่สามารถอธิบายอะไรได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างกรณีเรื่องหนี้เรื่องฟื้นฟูก็เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วแต่ละจังหวัดก็มีเขาเรียกว่ามีผลสำเร็จ ได้ค้นพบองค์กรที่เข้มแข็ง หลายๆส่วนแต่ยังไม่เคยสรุปบทเรียนว่านี่คือองค์กรที่เข้มแข็งหรือจะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของการทำงานฟื้นฟูได้หรือไม่นะครับ ไปดูแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่ได้รับคือชาวบ้านมีความรู้สึก สัมพันธ์มีความรู้สึกดีๆกับพวกเราอันนี้คืองานฟื้นฟูนะครับงานฟื้นฟูจะเป็นงานหลักที่ในปีหน้าเนี่ย น่าจะ จัดให้มีการประกวดโครงการเข้มแข็งในระดับต่างๆขึ้นมาในระหว่างภาคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นรูปแบบที่คนมาดูงานได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นรูปแบบที่เราจะนำเสนอเข้าสู่ในเชิงนโยบายกับรัฐบาลได้นะครับส่วนเรื่องหนี้ก็อย่างที่บอกว่า จะทุ่มเทไปเท่าไหร่มันก็คงไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะฉะนั้นงานฟื้นฟูจะมาช่วยแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างให้กับการแก้ปัญหาของสังคมนะครับเมื่อเช้านี้ ได้ไปเปิดงานที่จัดที่โรงแรมวาสิทถี ได้คุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการธกส.จังหวัดสุพรรณ เขาก็พูดมาอย่างหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่ายังไม่ได้รับการ อภิปรายกันมากมายนักคือบอกว่าจริงๆแล้ว ท่านเลขาครับพรบกองทุนนี้มันเริ่มต้นจากฟื้นฟูนะครับแต่พอมีเรื่องหนี้เนี่ยก็กลายมาเกิดปัญหาขึ้นทันทีในระบบ ท่านเลขาเสนอผู้ใหญ่ได้ไหมครับว่า กองทุนทำเรื่องฟื้นฟูอย่างเดียวแล้วเรื่องหนี้ให้ธกส.จัดการบอกอ๋ออย่างนี้คงต้องคุยกันนานนะครับ <laughs> นะก็นี่คือความเข้าใจระหว่างหน่วยงานที่ยังต้องคุยกันเรื่อยๆ ทางเลขาเองได้คุยกับธกส.มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปลายเดือนที่แล้วแล้ววันที่30กันยายนเนี้ย ก็จะคุยในส่วนที่เหลือซึ่งเป็นการคุยในระดับผู้บริหารระดับสูง แล้วก็คงจะมีการได้ทานข้าวกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของเขานะครับสมาคมธนาคารก็ได้คุยมา2ครั้งแล้วก็ไปสัมมนาร่วมกันที่นครนายกด้วย แต่ละคนแต่ละกลุ่มที่เป็นเจ้าหนี้ของสมาชิกของเราเนี่ย เขามีความสบายใจที่มีการพูดคุยอย่างนี้เขาบอกน่าจะจัดมาหลายปีแล้ว เพราะช่วงที่เรามีคณะกรรมการจัดการหนี้ก็ดีมีกรรมการบริหารก็ดีเนี่ยเขาไม่สามารถสื่อข้อจำกัดไม่สามารถสื่อสิ่งที่เขาอยากจะร่วมงานกับเราได้ เขาไม่ได้ปฏิเสธเราแต่ว่าเราเองปฏิเสธเขาแล้วต้องการอย่างเดียวทีนี้พอมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเราได้ข้อสรุปหลายเรื่องนะครับและเรื่องเหล่านี้ก็จะอาจจะเป็นแนวทางหรือเป็นแนวทาง ที่เราจะทำงานกับพวกเขาต่อไปนะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องของเราลึกๆบ้างละนะครับ ตอนแรกสุดเลยเนี่ย ถ้าเรา จะรู้เรื่องงบประมาณเรื่องงบประมาณจะเล่าให้ฟังว่าช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย เราได้งบบริหารเท่านั้นนะครับได้แค่200กว่าล้านนิดๆมาหลายปีแล้ว แล้วทำไมเรายังมีเงินบริหารได้เพราะเรายังมีเงิน ที่เหลือจาก ที่เป็นมาที่ชาวบ้านใช้คืนให้กับเรานะครับมีเงินดอกเบี้ยมีเงินที่ค้างอยู่ในเรื่องของการจัดการหนี้นะครับ พอมาปีนี้เนี่ย เราได้มาตอนแรกที่สำนักงบประมาณ ชี้มาก็คือ437ล้านนะทีนี้พอไปตกลงกับกรรมาธิการเนี่ย ตอนแรกจะหักเรา ตอนแรกจะหัก180ล้านนะครับก็ต่อรองมาบอกว่ายังไงขอหักแค่100ล้านนะครับคือมันพูดเหมือนกับในตลาดเนี่ยต่อรองกันไปต่อรองกันมา ประธานซึ่งเป็นทหารก็บอกว่า120แล้วกันนะท่าน120นะแล้วค่อยว่ากันทีหลัง ตกลงเราเหลืออยู่317จากงบที่เรา437แล้วเราแบ่งเป็นหนี้120เป็น อะไรฟื้นฟู100เนี่ยก็เลยเหลือแค่100นะครับก็เลยต้องแบ่งเป็น50-50อย่างเมื่อกี้ที่ผอ.ภาคได้พูดถึงซึ่ง 50-50 นี่ก็คงทำงานได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็เจ้าหนี้ของเราก็คือสมาคมธนาคารแล้วก็ธกส.เนี่ยเขาก็รู้เขาก็เข้าใจเขาก็หวังว่าเราอาจจะได้เงินที่จะมาซื้อหนี้ได้มากกว่านี้ ในช่องทางต่างๆนะครับตกลงเราเหลืออยู่317จากงบที่เรา437แล้วเราแบ่งเป็นหนี้120เป็น อะไรฟื้นฟู100เนี่ยก็เลยเหลือแค่100นะครับก็เลยต้องแบ่งเป็น 50-50 อย่างเมื่อกี้ที่ผอ.ภาคได้พูดถึงซึ่ง 50-50 นี่ก็คงทำงานได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็เจ้าหนี้ของเราก็คือสมาคมธนาคารแล้วก็ธกส.เนี่ยเขาก็รู้เขาก็เข้าใจเขาก็หวังว่าเราอาจจะได้เงินที่จะมาซื้อหนี้ได้มากกว่านี้ ในช่องทางต่างๆตอนนี้รอการนัดกลับมาของดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ดร.สมคิดนี่ดูด้านเศรษฐกิจอีกท่านหนึ่งคือท่านสุรชัยผู้ประเสริฐท่านสุรชัยซึ่งเป็นอดีตเลขาคณะรัฐมนตรีแล้วก็เป็นอดีตเลขาของท่านยุคนรองเลขาของท่านยุคนเนี่ย ก็นัดหมายกันคงจะเป็นปลายสัปดาห์นี้ ท่านบอกว่าถ้าเป็นเรื่องโครงสร้างทางกฎหมายเรื่องกฎระเบียบต่างๆที่จะทำให้กองทุนมัน work หรือว่ามันติดในเรื่องงบประมาณในแง่ของกฎหมายเนี่ยมานั่งคุยกันเพราะท่านเข้าใจกองทุน และยิ่งถ้าเพื่อนของท่านคือดร.วิษณุเครืองามเนี่ย ได้เป็นรองนายกที่ดูแลเรื่องกฎหมายเนี่ยก็จะทำให้การคุยนั้น สะดวกยิ่งขึ้นวันที่โทรไปหาท่านเนี่ยไปสัมมนาที่นครนายก โทรไปปั๊บท่านบอกโอ้ผมคิดถึงท่านเลขาเหลือเกิน เมื่อไหร่ท่านจะโทรมาผมเกรงใจ ผมคิดถึงกองทุนนะครับก็เลยได้นัดหมายกัน แล้วเมื่อมีคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เงินที่ค้างอยู่ในที่เราไม่สามารถใช้จ่ายได้ 2,300 ล้าน ก็ต้องเข้าครม.นะครับต้องเข้าครม. 2,300 ล้านนี่พวกเราจำได้ใช่ไหมฮะว่ามันเป็นเงินอะไร เงินจากปคน.ก็ดีเงินอะไรที่แบ่งไว้เป็นก้อนๆอยู่แล้ว ต้องเอาเข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง แล้วคนที่เขาเคยค้านเราเนี่ยอย่างสตง.อย่างอะไรเนี่ยเราก็เคลียร์กับเขาหลายเรื่องนั่งประชุมร่วมกับเขาทำหนังสือชี้แจงไป แล้วก็มานั่งประเมินปลายปีกันเขาดีใจที่ มีการพูดคุยแล้วเราเปิดข้อมูลอย่างไม่ปิดบังนะครับสตง.ก็ได้คุยกับ ว่าที่เขาเรียกอะไรรักษาการ ผู้ว่าสตง.เขาก็ยังบอกว่า คุยกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดีนะครับซึ่ง หมายถึงว่าเราเปิดใจทุกอย่างเพื่อให้การดำรงอยู่และก้าวต่อไปของกองทุนให้อยู่ได้
โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจติดตามงานของสำนักงานสาขาจังหวัด ทั้งในด้านการจัดการหนี้ของเกษตรกร และการฟื้นฟูพัฒนาอาชีพ เพื่อให้เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟู ได้รับทราบปัญหาและอุปสรรคของแต่ละสาขาจังหวัด ในโอกาสนี้ เลขาธิการได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงาน เป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่พนักงานและลูกจ้างของกองทุนฟื้นฟูในภาคกลาง ท่านผู้ชมคะ ในกิจกรรมการสัมมนาผู้นำสมาชิกกองทุนฟื้นฟู เป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจัดการหนี้ของเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน รวมทั้งเป็นการลดความขัดแย้งต่างๆ จากสถาบันเจ้าหนี้ แกนนำสมาชิก เพื่อให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรค่ะ สำหรับการติดตามงานของสำนักงานสาขาภูมิภาคที่ 2 เขตภาคกลาง ก็ได้สะท้อนปัญหาของแต่ละพื้นที่ ซึ่งก็ได้รับคำแนะนำจากท่านเลขาธิการ เพื่อให้ภาระงานสามารถดำเนินตามบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้สำหรับช่วงสาระน่ารู้ในวันนี้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายคุณวัชรพงษ์คงมั่น มีรายละเอียดมาแจ้งพี่น้องเกษตรกรว่า เป็นหนี้แล้วไม่ได้ชำระหนี้จะต้องทำอย่างไรบ้าง ขอเชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าเราไม่ ชำระหนี้ต้องทำยังไง เกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ เมื่อเราเป็นหนี้เนี่ยหลักของมันก็คือว่าเมื่อเป็นหนี้ก็ต้องชำระหนี้ เมื่อไม่ชำระ เจ้าหนี้เขาก็ฟ้องเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะว่าคนเป็นหนี้ก็ต้องชำระหนี้เมื่อไม่ชำระเขาก็ต้องฟ้อง ฟ้องยังไง พี่น้องหลายท่านเนี่ยอาจจะ ปวดหัว เมื่อเจอหมาย เมื่อเจอคำฟ้อง นะครับไม่รู้จะทำยังไงพี่น้องครับตรงนี้ตั้งใจฟังนะครับเพราะว่าเราจะ กองทุนจะเข้าไปช่วยเหลือ ได้ง่ายขึ้นถ้าพี่น้องเข้าใจส่วนนี้นะครับ เมื่อเราไม่ชำระหนี้ โจทก์เขาก็ฟ้อง นะครับ ฟ้องเวลาฟ้องแล้วมัน เราจะเห็นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาฟ้องเขาจะมีหมายไปครับ หมาย ไม่ใช่โนติสของทนายนะครับโนติสของทนายจะอาจจะออกจากสำนักงานทนาย ไม่มีตาคุดดูง่ายๆไม่มีตาคุด แต่ถ้าฟ้องเนี่ยมันจะมีตาคุดคุดไอ้เจ้าคุดตัวนี้มันก็จะบินไปที่บ้านพี่น้องเลยแหละ นะครับ เมื่อคุดตัวนี้บินไป พี่น้องต้องทำยังไงถ้าพี่น้องอยู่บ้าน พี่น้องก็รับหมายซะ นะครับ รับหมาย พนักงานส่งหมายเขาก็จะให้พี่น้องเซ็นรับ เมื่อเซ็นรับแล้วต้องทำยังไง พี่น้องต้อง หลักของกฎหมายก็คือว่าต้องไปยื่นคำให้การ คำให้การคืออะไร คำให้การก็คือคำบอกเล่า ของผู้ถูกฟ้องว่า เราถูกฟ้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมีส่วนจริงอยู่แค่นี้ส่วนเท็จอยู่ตรงประมาณนี้ อะไรเงี้ยคือเราไปให้การกับศาลนะครับ ถ้ามันจริงทั้งหมด ก็คือ ยอมรับเสีย ว่ามันเป็นจริง นะครับว่าที่ฟ้อง2.5 ล้านเนี่ยถูกแล้วเราไปกู้ยืมเงินธกส.มาตั้งแต่วันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้ จำเลยไม่ชำระหนี้มาเป็นเวลาเท่านี้เท่านี้ โจทก์จึง ฟ้องให้จำเลยชำระค่า เสียหายชำระค่าธรรมเนียมค่าทนาย ขั้นสูงให้กับโจทก์เท่านี้บาทอะไรเงี้ย ถ้าเรากู้ยืมเขา เราก็ ไปยอมรับเสีย ภายในกี่วัน ถ้าพี่น้องรับหมายเนี่ยพี่น้องต้องรีบไปยื่นคำให้การภายใน15วัน ถ้ารับนะครับ ถามว่าถ้าเจ้าคุดตัวนี้บินไปที่บ้านพี่น้องนี่พี่น้องไม่รับได้ไหม ได้ครับ ได้ครับ ถ้าพี่น้องไม่รับหมายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นติดคุกไหมไม่ครับ ถ้าเมื่อคุดบินไปแล้ว ถ้าพี่น้องไม่รับ พี่น้องก็บอกว่า จำเลยคนเนี้ยชื่อเนี้ยแกไม่อยู่ นะครับพนักงานส่งหมายเขาก็จะนำหมายนี้กลับไปที่ศาล ยื่นคำร้องศาลบอกว่าไปส่งหมายให้จำเลยและจำเลยไม่อยู่บ้านขอให้ศาลมีคำสั่งปิดหมาย นะครับไอ้ครุฑตัวนี้ก็จะบินไปที่บ้านพี่น้องอีกทีหนึ่ง คราวนี้ไม่ว่าพี่น้องจะรับหรือไม่รับ ครุฑตัวนี้ก็จะแฝนต่องแต่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง เขาเรียกว่าปิดหมาย พอพนักงานส่งหมาย แฝนหมายไว้ พี่น้องก็ เอาหมายออกมาอ่านซะว่าเขาฟ้องเรื่องอะไรไปที่ศาลไหนไอ้ตรง ใบฟ้องเนี่ยมันจะบอกว่าศาลแพ่งจังหวัด ศาลอาญาตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะครับ เมื่อไม่รับหมายอย่างนี้ ครุฑตัวนี้แฝนต่องแต่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องเขาเรียกว่าปิดหมาย พี่น้องต้องยื่นคำให้การภายใน23วัน เกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนผมแนะนำให้ไปที่สำนักงานกองทุนจังหวัด ไปขอคำปรึกษาเขา ว่าเราเป็นหนี้ ธกส.เท่านี้บาทเท่านี้บาทเอาไปทำนู้นทำนี้เราไม่ได้ชำระตามเขาฟ้องแบบนี้ ให้กองทุนจังหวัดเขาแนะนำสมมติว่าเขาแนะนำไม่ได้ต้องทำยังไง พี่น้องครับที่หมายที่คำฟ้องมันจะที่หมายเนี่ยมันจะมีบอกว่าให้ท่านไปศาลในวันที่เท่าใด นะครับ ให้ท่านไปศาลในวันที่ 23 ตุลาคม 2557 ณ ศาล ตรงนี้ ถึง 23 พี่น้องก็ไปเสีย ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องครับเพราะว่าในคดีแพ่งเนี่ยไม่มีคุกไม่มีตารางหรอก มันเป็นการฟ้องเพื่อชำระหนี้ พี่น้องอย่าไปตกอกตกใจ คดีแพ่งเนี่ย แต่มันก็จำคุกได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็มีขั้นตอนมันเยอะกว่าจะไปถึงตรงนั้น พี่น้องก็ไปที่ ศาลในวันที่เขานัดเสียก็ไปแถลงศาลเสีย อย่างน้อยให้ศาลเห็นหน้าให้โจทก์มันเห็นหน้า ว่าเราถูกฟ้องจำเลยมานะศาลก็จะถามว่าเนี่ย นายก จำเลย นะครับ เขาฟ้องอย่างนี้อย่างนี้ รับสารภาพหรือว่าปฏิเสธ ถ้าเราบอกรับสารภาพเราก็รับสารภาพให้ศาลได้เห็นหน้าให้โจทก์มันได้เห็นหน้า นะครับอันนี้ในกรณีที่ศาลออกบัลลังก์แต่ส่วนใหญ่คดีแบบนี้เขาจะไกล่เกลี่ยกัน เขาจะมีห้องไกล่เกลี่ยในศาลทุกแห่งจะมีห้องไกล่เกลี่ยปัจจุบันนี้ มีความก้าวหน้าเยอะอยู่ศาลไทยนะครับในแง่ของศาลยุติธรรมนะ เขาจะมีห้องไกล่เกลี่ยโดยหลักกฎหมายก็คือว่าจะมีโจทก์มีจำเลย มีตัวแทนศาลเข้าไปไกล่เกลี่ย แต่ในทางปฏิบัติก็มีปัญหาอยู่นั่นแหละครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เท่าที่ผมไปดูไปทำเนี่ย จำเลยไม่มีทนายเลย หลักการตรงนี้กฎหมายทั่วไปตอนนี้นี่ ต่างประเทศเนี่ยเขาคิดอย่างนี้นะครับเขาคิดว่า ข้อตกลงที่ว่าแย่ยังดีกว่าคำพิพากษาที่ว่าเยี่ยม ข้อความนี้เขียนไว้ที่ศาลอเมริกา นะครับ เขาจะถือว่า ข้อตกลงยังไงที่ว่าแย่ๆยังดีกว่าคำพิพากษาที่ว่าเยี่ยม เพราะฉะนั้นศาลไทยก็นำความคิดเรื่องนี้แหละมาทำห้องไกล่เกลี่ย ก็ พี่น้องก็ไปไกล่เกลี่ยเสียว่าจะ รับสารภาพแล้วผ่อนเขาเท่าไหร่ยังไง นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นหนี้เราก็ต้องชำระหนี้นั่นแหละ นะครับ ถ้าชำระได้เท่าไหร่ยังไง แล้วก็เขาก็จะเขียนลงในใบไกล่เกลี่ยนั่นแหละครับแล้วก็ท่านก็ยื่นศาลแล้วก็เซ็นเอกสารมาเสีย
พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน แล้วได้รับหมายศาลไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ ท่านอยู่จังหวัดไหนขอให้ท่านไปปรึกษาปัญหาเหล่านี้ได้ที่สำนักงานสาขาจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยค่ะสำหรับรายการกฟก.ออนไลน์วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในคราวต่อไป สวัสดีค่ะ